พวกพ่อกอไผ่นั่นหรือเปล่านั่น
บ่แม่นได้นี่คุณ
พวกพ่อกอไผ่นั่นมีมีมี
ถามอยู่ ต้องถามให้ละเอียดเด้
มีกอไผ่นั่นแม่นบ่ <laughs> หมาเพิ่นก็ได้ ข้างบ่โดดคาบหัวผมเด้อ
ยังให้กันก็จะของมัน
ฉันสิฉันสิจับมันสิมันก็อันนะ มันอัน ก็ถือว่าให้ได้ไปตี เออ
ยังไง
ยิงบ่ถือบัน
ไม่เห็นมั้ย
ไปยิงต้องเสียได้บัง
ไม่รู้จะโต
สามตัว
มันอะไรจะจะไม่เห็นบ่
เออ มันเจ้ามันมันตัวหนึ่งมันลอยหนี
โอ้โหเสียกูยัง
หยุดหยุดหยุดตั้งนี่ ยังไม่
มันต้องให้อีนี่ฝุ่นโหมเพิ่นมันมันฝุ่นนี่ทางมัน โอ้ยเสียกูได้จะไปไกล
ป๊าด ผ่าสิเสียอยู่เถียง เขาเอาแปลกันมาเตะอยู่ในหมู่นี่ตัวเหรอ
ไม่ หนึ่ง วันเลย
เออเอายัดเข้าไปในหันมันก็ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา มันก็ใกล้หนทางตัวเนาะ
นี่ไกลกู บอกให้อยู่ว่าอยากอยู่
ป๊าด
ปาดว่ะ
เอออัดไว้หั่นล่ะเอาเองบ่มีหม้องออก เดี๋ยวอัดไว้หั่นล่ะจะจะจะลูกแฮงมันสิพังพังมันสิพังมันสิขูลงมาเด้นะ
บ่อันนี้เราไม่ยินหรอก
เฮ็ดเฮ็ด เอาน้ำมันสาดเข้าไปอีกอะ
บีบมันมันจะอีกแล้วบาท
อืม
กูว่าผ่ามันน้อยกูบอกตัวพูด
น้ำมันสีเข้าไปหั่น
มันซาดออกมาได้โอ้
หาใคร กัน
เออละ
กัน โอ้
ไม่มาหรอก
เดี๋ยวค่อยรถ
มาอะไรของกูนี่ มึงหน่อยมาสาดมาเอา
ป๊าด
พี่ขาไม่นั่น
เสียเสียเสีย
อืม ว่าเนี่ย นี่
ใส่กูมึงอะ
นี่
อุ้ยแม่ ขนาดเจ้ายังได้ยินเสียงเนาะ
อย่างมันวะ ขามัน
เห็นบ่ทางมึงเนี่ย
เว้ย
ขอนนำ
ป่าเอาโลดต้องหูจัก เจ้าความ
ลงทุนเกียร์เสียเลยวะ
เฮ้ย ของอยาก ผมหน้าเพิ่นเด้บัดนี้ หูจักบ่
เอาเอา
ฮะ
เย็นเย็นเดียวโอ้ย
เอาใส่เข้าไว้ก่อนพอ
ให้มันมิดจักก่อนเดียว
ยังก่อน
ให้มันมิดจักก่อนถ้าได้แนวเมียนเขาบ่ให้เขาบ่ให้ดอก ย้านเมียหลาย
มียานในลูกกูพี่
แต่แทนที่อำอื่นพุ่นโซเอาได้ดีมาเอา
เอาบ่ได้ยามกลางเว้นน่ะ
เอาก็ยังมื้อแลง
บอกว่ามัน อันกัน จังสิพ้อกันอีกเขายาก นี่เห็นจังซี่มัน มันบ่ว่าแต่เจ้าของที่หรอกเห็นมันหางมันโผล่จังซี่
มื้อนั้นอาแปะก็เก็บกินนำหมู่นี่
กูก็บ่เห็นกูก็มานี่ล่ะ
พูดปียังปึ้งหังหังอยู่
เขาบ่บักมันมันอยู่เนาะกูบ่ได้ไปเบิ่งอยู่หาอีหยัง
โอ้ยอยู่หันบ่บักจั่งใดฟันอยู่โปกๆอยู่
เจ้
บ่เขาเซาะซื่อๆ
งวดก่อนนี่บ่ได้บัก หัวตะกี้
เป็นหยัง
เอาไปตรงซ่านั่นออดออดมาวีวีวีเขาอายน้ำมันเขาเลย
บาง
แต่ว่าเมียมันเป็นหยังที่ตายแต่ว่างวดก่อนตายหลายอีหลีเนาะ
ไว้ก่อนที่เราว่ามันสิบ่ฟื้นซ้ำ
บ่แม่น อันอันมันบ่แม่นมันตายตั้งแต่เราบ่ได้มาเอาหุ่นฟังดิ
ตายกัดกันหรือมันปอดบ่ ปอดก็บ่น่าสิพึ่งหลายปานนี้เด้
มันสิติดมันนะ ไปเลย ตกมาอีกแล้วเฮ้ย
หางมันสอดไปอยู่นี่
ขาแล้วมันสอด
สามม้วนโอ้ไปเอามาอีก
นี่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  เอาอีกบ่
หุ่นยังพึ่งๆอยู่
อ่านเอา เอามาเลยเว้ยนี่ละเว้ย
เออ
บ่
ยินออกมาสิใส่ไฟกับตัวข่อยพี่แหล้ว
เดี๋ยวนะ จะเข้าคักปะนั่น มันอะ มันยัง
น้ำมัน นี่แหละ
มันกันอ่ะ
อืม
โอ้ยตกแล้วเฮ้ย ใส่มาเนี่ย
อืม
พี่เดี๋ยวแง่พี่เดียวนี่
อืม
แง่นี่ อืมอืม อืมโอ้ยหัว
อืม
ฟังเสียงเลย
อ๋อเสียงรถฝุ่น
มันมันยังหายใจอะไรอ่ะ
อืมนี่แดง ไปถึงแม่หมด
ปั๊ม จุดก็จุดนั้นก็ให้เขาหนีซะก่อนเด้อ
ตกมาเลย
ทำกันนี่ก็ประเกิง
คือนอนดีอะบาดมันคือบ่เรียน
พัดมาพัดอด มากันนะ
เห็นบ่แขดนอนเลยบัด ตัวหนาวยัง
อืม
มึนไหล เอากับมุนเหมือนเท่าไหร่
โอ้ยตั้งมายังดิ
พยายามนี้
โอ้โหเอาคู่มาตรงนี้นะ
นี่ ไปเยอะถังนะ
คู่ลงเบิดเลยเฮ้ย แม่งเลย
ไม่กินเราบ่งูเข้าไปพุ่นวะ
คนไหนไว้โอ้ยแต่ไหนวะกระสอบกระสอบ
นี่
ไปทำมันน่ะ
มัน
นี่เห็นว่าบ่ดูด
โอ้ตาย
ไปดูดมั้ย ไป
โอ้ยขาค่อยกันโอ้
พยายามนี้เนี่ย
คือบ่ตีปากกระสอบเอาลงวะ
กูเอาใส่เอาใส่ลงรถเนี่ยเอา
ยังก่อน
ดูดมาแล้ว ดูดมาแล้วก็เหลวได้น้ำมันน่ะ
นี่
ปิดน้ำมันเนาะ
ตายพุ่นเด้อมึง
อืมนี่กันดีกว่า
นี่เลิกบ่
โอ้หัก
หืมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแอดมึงรอเราบ่ รอเราไป
สองต่างคนนี่แหละคือ
หืม
คุณนั่งอยู่
เก็บใส่ไหมหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมา เดี๋ยวเห็นคน ไม่ก็มาสั่นคนรู้ ที่หลีไม่มันสั่นหันแง่บ่ออก
หัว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 
เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ยอย่าไปใกล้ไรตัวนั้นไหม
เบิดแล้วเบิดแล้วเอา นี่ ดึงมาหลดก็ค่อยๆดึงมามันที่เงี้ยเขา เหียมาทั้งหมด แล้วคุณเอาดอกนั่นผ่าน
อุ้ยตัวมันตัวมันตัว
โอ้เด้
อุ้ย โอ้ยกระเป๋าเพิ่นกระได
ถ่ายอยู่บ่จานวะนี่
มันมันอันนั้นบ่
หึ
มันสู่คู่บ่หั่น
จักแล้ว
ไปตรงนี้ตรงนี้
เอาเอ้ยแก้วออกนะ แก้วแก้วออก
มึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปฟื้นอยู่พุ่น
ตกเฟียดเด้อค่อยคอเอ้ย สิไปปั๊บไปปั๊บ
เต็มคักหังดัง
นั่นไปสมน้องมาอื่นเนาะเอ้ยเราวะมื้อนี้แซ่บบ่เด้ หนึ่งสองคนฮ้อน
อืม เห็นเห็นอี
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 ก่อนไป
เนี่ย
นี่ไง นี่
จังนี่สิ
นี่แหละนี่แหละทอกวน
นี่ก็สิ
มันเป็นทำนองนี่แหละ
เนาะ
เป็นแนวอะไรก็
นี่เต็มแบบนี้เลยนี่เต็มแบบโมยฟิวนะ ดังตอนนี้ก็โอ้ยกินจนข้าง
นี่ก็เต็มคือกันว่ามีฟิวนี่
อืม
ดังนี่
ก็ได้สี่ดัง บุญเว้ยเนาะ นี่นี่นี่
บ่รู้บ่
บัวบัวเกียบ
อี
เอาเอาไปก็เอาไปอย่าเปล่อยแม่มันยังไฟข่อยมาเสีย
แอบ แอบแอบแอบ
อี ที่ละเนาะ ตัวอะไร
มือมือ
เพิ่งอุ้ยติ่งดึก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 เย้ยน่ากลัว ตัวอะไรวะกินลงไปได้ ใส่นมไม่สมมึงเดียวเหรอ เอาขาวทางมันลงไป
ออมใส่นั่นแหล้วออมใส่ผักอีตูโลด
บ่ใส่หม้อตัว
บ่บ่ต้องใส่น้ำมันส้มแล้วกูก็บ่ใส่รสดีกูเฮ็ดแนวกิน
เออเฮ็ดแซ่บไปเฮ็ดโลดถ้าสิว่าย่อง
บ่บ่ว่าอีหลีตะเลียนเฮ็ดใส่รสดีกูบ่มักว่ะ นอนมักใส่รสดีอ้อมตัว
เออแต่เรียนบ่บ่ว่าแต่อิหยัง
อืมใส่รสดีอย่างเดียวโลด
กระสอบพวกยัดอัดหนานไว้หั่นอยู่นี่หั่น
ไปไปไป
ไปเมียเมียกับเมียกับเมียเด้
แม่คือบ่กิน อ๋อ
ตัวเมียก็